สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ไม่ได้ไปเฮ็ดงานปวดแขนเพื่อนๆเอ้ย <laughs> จะมาดูสามีแห่งชาติ ว้ายขยันขึ้นยังนี่แม่ตื่นเช้ามาแม่สามีแห่งชาติแม่หน่อยแม่สิพาไปเบิ่งเด้อ เจ้าปาดขยันขยันคักพี่น้องบ้านเมียงปวดโพงโมงแตงตื่นเช้ามานี่แหละถือไม้กวาด <laughs> อาวุธลับเพิ่นเด้ถือไม้กวาดขยันคักคือหยังนี่ค่ะเพื่อนๆสามีแม่หน่อยโอ้ยสุดยอดคือหยังนี่เราฮักลูกฮักเมียคือหยังนี่เด้อจ้า <laughs> แม่นบ่ <laughs> โอ้ปาก <laughs> โอ้ปากไปแล้วไปเฮ็ดเวียกเจ้าของแล้วอยู่ตรงนี้บัดนี้ไปเฮ็ดเวียกหน้าบ้านเด้บัดนี้พี่น้องป๊าด โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้วขยันขยันคักขยันแน่เพิ่นน่ะอู้ยอาวุธลับเออกวดแล้วล่ะติ กวดแล้วล่ะบ่
บ่แล้วบ่ทันได้แล้ว
ติ <laughs> เบิ่งแหน่หน้าบ้านเรานี่กวาดสะอาดคือหยังนี่ค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ เออมันเป็นหยังขึ้นขาว เห็นไหม ป๊าดขยันตื่นเช้ามานี่เราต้องความสะอาดบ้านขยันคักขยันแน่คือหยังนี่เด้ เว้ยเรา บ่ขยันจังไดเนาะอยู่บ้านเราเกษียณแล้วพี่น้อง เราเกษียณอันอายุราชการแล้วเกษียณไม่ห้าปีแต่กี้เราบ่เฮ็ดอีหยังเรามีหน้าที่ตื่นเช้ามาแต่งตัวไปทำงาน บัดนี้เกษียณแล้วบ่มีเวียกพี่น้องเอ้ยข้อยสิบอกเคล็ดลับเด้อเออย่องย่องเอาเด้อพี่น้องย่องเอาเออย่องแล้วเสียว่าแต่กี้ไปหน่อยนี่รับผิดชอบเฮียนซานมือทุกอัน บัดนี้เพิ่นเกษียณเคล็ดลับย่องเอาทั่ว ย่องเอาก็ทำท่านู่นนี่นั่นตัวเว้าไปตัวเนาะบัดนี้เพิ่นเลยว่าเพิ่นเหงาเพิ่นเกษียณมาเพิ่นเหงาเพิ่นบ่มีเวียกเฮ็ดแม่หน่อยก็เลยว่าเอ้าคันเจ้าเหงาเจ้าก็ลองถือไม้กวาดเบิ่งก็ได้ตัวพ่อใหญ่หนุ่ย บาดนี้ เอาไปมานั่งหมดมือหมดเว้นบ่ได้เฮ็ดอีหยังเนาะเออเพิ่นก็เหงาหั่นตัวบัดนี้เพิ่นได้ถือไม้กวาดพี่น้องเอ้ยกวาดบ่เซาจักเที่ย <laughs> เดี๋ยวบ่เกิดเฮ็ดเวียกเฮียนหม้องใดปุ๊บถ่ายรูปส่งให้เมียเบิ่งเด้ทำเสร็จแล้วนะครับเจ้านายเพิ่นเพิ่นอ้างเมีย <laughs> แต่อีว่าคือหยัง
ใส่รองเท้าไปเลย
ฮะ
บ่ใส่ฟองน้ำ
พุ่นน่ะโอ้เป็นห้อยบ่ได้เด้อพี่น้องโอ้ยบ่ต้องห่วงเลยตื่นเช้ามาแล้วนี่แหละเขาว่าสามีแห่งชาติเพื่อนเอ้ยทุกคนมันปรับได้มันปรับได้สามีแห่งชาติเอาอีหลีแล้วขยันอีหลีเด้มันเป็นไม่หน่อยอวยแล้วขยันอีหลี อ่าแล้วขยันมานี่ปุ๊บเอาเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วสิเฮ็ดหยังมานี่โอ้แล้วสิสีดน้ำ สิสีดน้ำมื้อนี้ พี่น้องล้างแล้วแล้วสิมาสีดน้ำหน้าบ้านเดี๋ยววันนี้พุ่นน่ะ เอ้ยล้างน้ำหัวน้ำยางน้ำสวนพุ่นน่ะป๊า ดขยัน บ่มีแนวเฮ็ดคักหลายขยันคักพี่น้องเอ้ยสามีแม่เนี่ยเอาอีหลีเด้เบิ่งพุ่นน่ะ <laughs> พุ่นเด้ขยันคักหลายปฏิว่าแม่หน่อยอวยบ่แม่นเด้ขยันอีหลี <laughs> พี่น้องเอ้ยย่องเอาเด้อเคล็ดลับย่องเอาโอ้ยอีหลีเด้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ แต่บ่บ่สู่ฟังเดี๋ยวอยู่ไกลๆแล้วกัน ที่เราเฮ็ดนั่น เมียขี้คร้านเมียขี้คร้านพี่น้อง เพิ่นบอกให้เมียว่านึงตื่นเช้ามาบ่เฮ็ดหยัง อันมีหน้าที่นึ่งข้าวอย่างเดียวกับเฮ็ดแนวกินเวียกเฮียนบ่เฮ็ดอันมันแน่คือเฮ็ดคลิปพะนะ <laughs> ก็ตื่นเช้ามาตั้งกล้องถ่ายคลิปโลดพะนะพี่น้องสามีแม่หน่อยแม่ <laughs> เพิ่นบอกเพิ่นไปบอกไกลเพิ่นบ่ได้เด้เพิ่นสิให้แต่ว่าบ่ปากนี่แม่หน่อยก็บ่ปากบ่เครียดเด้ไปเครียดจังได๋เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮียนได้ดีคือหยังแล้วเออเฮ็ดเวียกเฮียนได้ดีคือหยังบ่เครียดให้เพิ่นเด้ <laughs> พี่น้องใจหัวคักบ่ อื้อพุ่นน่ะโอ้ย พูดแล้วหดให้มันเป็นหยังเนี่ย
เฮ้ยบ่ได้เป็น
บ่ไม่ขี้ฝุ่นขึ้นป้า สุดยอดอีหลีนี่พุ่นน่ะ
เนี่ยเนี่ยเหยียบที่พุ่นขึ้นเนี่ยเป็นห้อยตีนครับ
เตี้ย <laughs> เป็นห้อยตีนติ
เป็นห้อยเข้า
โอ้ยมาห่างข่อยเดี๋ยวข่อยสิมื่นได้นี่ อ่า
นี่ก็มีผ่านนี่
เอ้ย มึงเอาโลดพี่มีบ่แม่นนี่พุ่นน่ะ ว้ายสุดยอดแล้วขยันอีหลีบ่คือคือปกติแล้วแกก็ขยันจริงๆแหละเพื่อนๆเออลืมลืมบ่เพิ่นว่าเอาขอโทษขอโทษ
โอ้เกียร์แล้ว
ใครอยากได้บ่พี่น้องสามีแบบนี้ <laughs> มาเอา
เออมาเอาไปแน่เนี่ยมาเอาไปแน่เนี่ย
มาเอาไปหยัง
นะ
มาเอาไปหยัง <laughs> เฮียนผู้ใดว่าสะบ่สะอาดมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อมาเอาเด้อนี่ <laughs> อีค่าแรงมื้อละจักบาท
บ่ได้ครับ
<laughs> บ่ได้ติ
อ่าผู้ใดอยากตกนรกทั้งเป็นก็ไม่เห็นคือผมเมียเอาเมียครับเอาเมีย ผู้ใดอยากตกนรกทั้งเป็น
ตกนรกทั้งเป็น <laughs> ได้หัวคักแท้ของยาสิเพื่อนๆบัตรสุดท้ายก็บอกเมียคือเก่าเอาละคลิปนี้เอาไว้สมีด้วยค่ะเพื่อนๆขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะเยี่ยมปังๆนะคะสวัสดีค่ะ